ดิจิมอนเป็นอนิเมะใสๆที่ทำมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะนะฮะ แต่บางครั้งบางคราวมันก็จะมีดิจิมอนแปลกๆที่ไม่น่าจะมาอยู่ในเรื่องได้ แต่มันก็ดันมี แล้วบางครั้งมันก็อาจจะทำให้คุณผู้ชมเห็นแล้วรู้สึกขนตูดลุกก็เป็นได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ดิจิคอรายครั้งหนึ่งนะฮะ และในคลิปนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ 3 ดิจิมอนสุดหลอนนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นแล้วอาจจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกขนตูดลุกก็เป็นได้ มากันที่ตัวแรกกันเลยนะฮะ อะคาดิมอนเบบี้เขาเป็นดิจิมอนวัยทารกของเหล่าอะคาดิมอนที่มีลักษณะคล้ายกับแมงมุมผสมกับปิง บางก็ว่ากันว่ามันถูกประดิษฐ์ขึ้นมาจากอะไรสักอย่าง บางก็ว่ากันว่ามันถูกสาปขึ้นมาต่างหาก หากเพื่อนๆคิดว่าเจ้าอะคาดิมอนเบบี้ตัวนี้นะฮะ เป็นดิจิมอนทารกที่ไร้ความสามารถเหมือนกับพวกดิจิมอนวัยทารกตัวอื่นแล้วก็ต้องขอบอกไว้เลยว่าคำว่าระดับทารกนั้นก็แค่ตัวอักษรนะ เพราะว่าเจ้าอะคาดิมอนเบบี้ตัวนี้ก็เคยโค่นล้มเจ้าปีเอมอนที่เป็นถึงระดับร่างสุดยอดมาแล้ว โดยการใช้ขาของมันฮะเจาะลงบนหลังของปีเอมอนก่อนที่จะดูดข้อมูลของปีเอมอนไปจนหมด แล้วถ้าเกิดใครอยากพบเห็นเขาแบบตัวต่อตัวแล้วก็สามารถพบเขาได้ใน Dark Ocean เลยนะฮะ ตัวที่2 ออร์ดิเนมอน เธอเป็นดิจิมอนระดับร่างสุดยอดที่เกิดจากการโกรธแค้นและก็ความโศกเศร้าของดิจิมอนทูตสวรรค์ทำการรวมร่างกับดิจิมอนอีกหนึ่งตัว มีพวกนักวิจัยหลายคนฮะระบุไว้ว่าออร์ดิเนมอนจะปรากฏตัวขึ้นก็ต่อเมื่อโลกดิจิตอลเวิลด์นั้นกำลังตกอยู่ในความสับสนวุ่นวายและใกล้จะถึงจุดจบ อารมณ์เชิงลบของเธอนะได้กลายมาเป็นพลังงานด้านมืด และมันก็จะไหลออกมาจากปีกสีดำขนาดมหึมา ก็จะกระจายไปทั่วบริเวณรอบๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนสามารถครอบคลุมทั่วทั้งโลกในที่สุดได้นะฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดจบของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก ตัวที่3 D-Reaper เจ้านี่นะฮะไม่ถือว่าเป็นดิจิมอนโดยตรง แต่เดิมทีมันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มนุษย์สร้างขึ้นก่อนจะสร้างพวกดิจิมอนเสียอีก เพื่อคอยติดตามสถานะของโลกดิจิตอลเวิลด์และถ้าโลกดิจิตอลเวิลด์นะฮะมีจำนวนดิจิมอนเกินกำหนด เจ้า D-Reaper เนี่ยก็จะทำการกำจัดโลกดิจิมอนทั้งหมดเลยนะฮะให้กลับไปสู่โลกดิจิตอลเวิลด์ที่ว่างเปล่าอีกครั้ง แต่หลายปีให้หลังมานี้นะฮะเจ้า D-Reaper ได้ซึมซับข้อมูลเป็นจำนวนมาก รวมทั้งยังเริ่มบุกโลกแห่งความเป็นจริงอีกด้วย และมันก็ยังมีความสามารถลอกเลียนรูปแบบการโจมตีต่างๆของคู่ต่อสู้ได้ทั้งหมดเลย เจ้า D-Reaper นี้นะฮะเคยปรากฏเป็นบอสตัวสุดท้ายในภาคเทมเมอร์ที่มาทำการบุกรุกโลกมนุษย์ก่อนที่จะถูกพวกสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ดึงกลับไปผนึกไว้ในโลกดิจิตอลเวิลด์เหมือนเดิมนะฮะ โอเคครับ แล้วผมก็จะแถมปาตามอนที่ติดเชื้อไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ เขาคือปาตามอนสุดแสนน่ารักของทาเครุนะฮะ แต่ว่าปาตามอนตอนนี้เนี่ยติดเชื้อไปแล้วนะฮะ ซึ่งผมว่าทางทีมงานเนี่ยก็ไม่ได้มีการดีไซน์ตัวปาตามอนใหม่อะไรมากเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนสีลูกตาของปาตามอนให้กลายเป็นสีขาวล้วนเท่านั้นเอง เพียงแค่นี้นะปาตามอนสุดน่ารักของเราก็จะกลายเป็นปาตามอนหลอนๆที่ทำให้คุณผู้ชมขนตูดลุกได้เลยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปของดิจิมอนสุดหลอนในวันนี้นะฮะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ